ชาวขอนแก่นพร้อมใจปลูกข้าวนาบุญอารมณ์ดีปลอดสารพิษ ทั้งร้อง ทั้งรำ ทั้งดำ ทั้งเต้นสนุกสนานครื้นเครง นำรายได้จากการเก็บเกี่ยวสมทบกองทุนวัดป่าพุทธญาณรังษีที่สายบุญไม่พลาด เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ไร่นาบุญ ภายในวัดป่าพุทธญาณรังษี ริมถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นกาฬสินธุ์ ตำบลพละ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายสุภชัยลีเขาสูง ปลัดจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วย นายวินัยทองทัพ กำนันตำบลพลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นำคณะญาติธรรมในชุมชน และจากจังหวัดใกล้เคียง ร่วมลงแขกดำนาในแปลงข้าวนาบุญ ซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมพื้นที่สีไร่สำหรับการปลูกข้าวไรเบอรี่ปลอดสารพิษ หรือที่ญาติธรรม และคนในชุมชนเรียกว่า แปลงนาบุญ ซึ่งทางวัดได้ดำเนินการปลูกข้าวนาบุญปลอดสารพิษต่อเนื่องทุกปี ท่ามกลางสายบุญที่มาร่วมลงแขกดำนา สร้างความสนุกสนาน สร้างสีสัน มารำมาดำ มาเต้น ตลอดทั้งช่วงของการดำนาตลอดทั้งวัน ภายใต้มาตรการควบคุม และตรวจคัดกรองจากสถานการณ์โควิดอย่างเข้มงวด
หลายส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทย ซึ่งทุกปีนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวนาเนี่ยจะมาลงแขกดำนาลงแขกเกี่ยวข้าวกัน ซึ่งงานวันนี้เนี่ยเป็นงานที่เรารักษาประเพณีของโบราณไว้นะครับ เพื่อจะให้ลูกหลานได้ดูสืบทอดต่อไป ประเด็นที่สองก็คือว่า นาตรงนี้เขาเรียกนาบุญนะครับทางทางวัดป่าพุทธญาณรังสีเนี่ยท่านได้ แบ่งที่ส่วนหนึ่งให้ทำนาแล้วเป็นนาที่ ปลอดสารเคมีนะครับ เป็นนาอินทรีย์ ข้าวที่ได้เป็นข้าวที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เวลาทานไปก็จะปลอดภัย การ มาครั้งนี้นั้นผมมาเป็นปีที่สามแล้ว ทั้ง ปลูก ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อ นะครับ ทั้งทั้งดำทั้งเกี่ยวก็จะมาให้ พระอาจารย์ท่านทุกปีนะครับ สืบทอดกันมาสามปี แล้วก็ที่สำคัญก็คือชุมชนที่นี่ชุมชนตำบลพลับ นะครับ แล้วก็พี่น้องข้างเคียงนะครับ ได้มาร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวทั้งชาวบ้านทั้งผู้นำทั้งท้องถิ่น แล้วก็ทั้งพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็มาร่วมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนาบุญใครที่ได้ร่วมพิธีงานนาบุญเนี่ยก็ถือว่าได้บุญกุศลนะครับ แล้วก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ร่ำรวยด้วยเงินทองลาภยศสรรเสริญสุขนะครับ
ทำไมการดำนาที่นี่ต้องมีสนุกความสนุกสนานมีสีสันมีบรรยากาศที่ไม่เหมือนกับการดำนาทั่วไปครับท่านปลัดครับ
คือมันเป็นสิ่งจูงใจอันที่หนึ่งก็คือการแสดงลำลำภูไทยลำกาฬสินธุ์เนี่ยเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะครับ เรื่องการรำต่างๆ แล้วก็เป็นการดึงดูดใจพี่น้องที่มาร่วมให้มีความสนุกสนาน การทำงานนะครับ บางทีเรามีความเพลิดเพลินไปด้วยมันจะไม่เหนื่อยไม่ร้อนนะครับ ฟังเพลงไปด้วยเมื่อก่อน คนที่เป็นชาวไร่ชาวนาเขาก็จะมีวิทยุทรานซิสเตอร์เปิดไว้ข้าง คันนาแล้วก็ก็ดำนาไปก็ทำนาไปนี่ก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งครับ
เออ กองน้านางลำ มานอนที่วัดป่าพุทธญาณรังสีเลย เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวทอดไข่ตับกหุ่ง อ้าว ก็มีท่าน สุรชัยมีเขาสูง พี่ลุงบอมนาตีตู สูงเป็นประธานมีการเปิดมา ผู้น้องบุญ เออท่านปลัดจังหวัดขอนแก่น ท่านมาพร้อมด้วยภริยา ไปแล้วไป